ตัวอักษรภาษาไทยทั้งหมด 44 ตัว
ว้า44อันเหรอ
ขอไข่
มีไข่สองอัน
ไข่
ผู้ชายมีสองอัน
พอมุนโท
คนนี้ชื่อมนโท
มนโท
อันนี้คนนี้ชื่อแพ้
ทอผู้เท่า
คนนี้ชื่อผู้เฒ่าเหรอคนนี้ชื่อผู้เฒ่าเหรอ
ไม่ใช่ชื่อผู้เท่าคอควาย
ควายคอควาย
คอควาย คอควาย
คอควาย
เล่นเล่น
โอ้
อ๋อรอจุลาทำไมถึงเป็นแบบนี
เราเคลียร์สลับเคลียร์สลับ้ ไม่มีใครเก่งตั้งแต่เล็ก
ฮายแพรสวัสดีค่ะแพรนะคะ안녕하세요 프래입니다
สวัสดีครับสองครับผม
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนภาษาไทยของ
สว
ซองวอน
น
ซองวอนเรียนภาษาไทยมากี่เดือนแล้ว
ประมาณ3 เดือนแล้วครับ
ตอนนี้ก็เริ่มสื่อสารกับคนไทยได้มากขึ้นนะคะพูดได้แต่ยังอ่านและยังเขียนไม่ได้
ใช่ครับอ่านไม่ได้ครับ
อยากอ่านได้ไหม
สอนให้ใช่ไหมครับ
ในที่สุดก็ถึงเวลาที่ซองวอนจะเรียนถึงกึ๋นของจริงของภาษาไทยนะคะก็คือตัวอักษรภาษาไทยทั้งหมด
โอ้
44 ตัว
ว้า44อันเหรอ
กอไก่ถึงฮอนกฮูก
กอไก่ถืออโคฮู
อย่าไปฮอฮูกอยู่เลยนะคะ
<laughs>
ซองวอนจะต้องจำกอไก่ถึงฮอนกฮูกให้ได้ก่อนที่จะไปประเทศไทยแล้วเราจะพาซองวอนไปดวลกอไก่ถึงฮอนกฮูกกับเจน
โอ้
ซองวอนวันนี้จะต้องจำอันนี้ทั้งหมดนะคะในวันนี้ตัวแรกก่อน
โอ้
กอไก่
กอไก่โอเค
ไก่
ไก่โอ้รู้แล้วชิคกิ้น
ชิคกิ้นนี่ไก่เดี๋ยวเราจะให้ซองวอนลองเขียนดูนะจ๊ะกอไก่
ใช่ กิน กอ ไก่
มัน
โอ้ อันนี้
อ้วนเกินไป
อ๋อเหรอ
เราหวังว่านักเรียนจะมีการพัฒนานะคะกอไก่
ใช่ ไม่มีใครเก่งตั้งแต่เล็ก
ขอไข่
ขอไข่
ไข่
มีไข่สองอัน
ไข่
ผู้ชาย มี สองอัน
เนี่ยโอ้ยขอไข
โอ้ที่เกาหลีพูดเล่นบ่อยๆเรื่องนี้
่
โอ้ย
นี่ขอไข่นี่อ่ะมีขอไข่
โอ้
ได้ขอไข่
ไข่
next ขอขวด
ขอขวด
มันจะเป็นซอโซ่อยู่แล้วนะทุกคน next คอควาย
ควาย
คอควาย
ควาย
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 อย่าพูดเสียงดัง
โอเค
ควาย
ควาย โอ้ สวย
อ๋อ
โอ้สวยมาก
โอเคควายเก่งมากเก่งมาก next คอคน
คอคน
คน
คน
เนี่ยควายเนี่ยคน
โอ้ คนไม่ดีนิสัยไม่ดี
อ่ะคน
คน โอ้ โอ้ยเก่งเหรอเฮ้ยเพิ่ง
Next คอละคัง
ขอรักครั้ง
ระฆังกิ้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 ง ซองวอนต้องสั้นๆนะนี่คอระฆังของซองวอน ระฆัง
โอ้
มีระฆังเขียนคอระฆัง
เก่ง เอ้ย
งองู
งองู
งู
งู
แพม snake
snake ใช่รู้จักรู้จัก
แพม
จริงเหรอ
หางห้ามยาวกว่าหัว
อ่าจริงเหรอ
แน่ this is งองู
งองู
จอจาน
จอจาน
ซองวอนกินข้าวกี่จาน
กินข้าวซองหนึ่งจาน
หนึ่งจาน
ใช่ สีโอ้
จอจานของซองวอนชอชิง
จริง
ไม่ใช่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 อันนั้นละคัง
อ๋อ
ชอชิง
ชิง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 ที่ไทยเพลงชิงชิง
โอเค ต่อมาชอช้าง
ชอช้าง
นี่ไงช้างนี่กางเกงช้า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 งน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า
เฮ้ย ชา เดินเดินพัน เจ้า
ช้างแปลว่า
อ่ะ โอ้
อันนี้ช้างนี่ต้องยาวๆ
อ่ะ
ชอช้าง
ยาวขนาดนี้
ใช่ นี่
เหรออันนี้ ไม่ยาว
ก็นี่มันเล็กไง
เล็กใช่
อันนี้มันเล็กเขียน
อ๋อ
เอ้ยนี่ชอช้าง
อันนี้
อันนี้งองู
อ๋อ
ชอช้าง ชอช้างซองวอนในตัวนี้
อ๋อ
ใช่ next ซอโซ่ ซอโซ่
โซชาชา ชาชาจะได้เก่ง อ่า ซองวอนคิดว่าคำไทยเหมือนหัวใจไอหัวใจเยอะ
เหมือนหัวใจ
มีหัวใจเยอะอันนี้
อ๋อมีหัวใจ
มีใช่
อ๋อมีหยักลงมา ต่อมาชอกระเชอ
เชอกระเชอ
ชอกระเชอ
เชอกระเชอ โอ้โห ไอ้นี่
ชอกระเชอซองวอนนะจ๊ะ ต่อมายอผู้หญิง
ยอผู้หญิง
ผู้หญิงแปลว่า
แปลว่าเพศ ผู้หญิง
ผู้หญิง
แล้วก็
ยอจ้า
ควาย พูดเล่นพูดเล่น
ทำไมไปเริ่มตรงนั้นอ่ะไอ้ทาชิโยกิโยกิโยกิ
เอ้ย โอ้
ต่อไปดอชดา
ทอชดา
ชดา นี่
หมวก
ไม่ใช่หมวกเป็นชุดไทยที่ลิซ่าใส่
อ๋อ
ลาลิซาลามิลาลิซาลามิ
ลาลาลิซาลาลิซา ลิซาสวย
อ่ะ
ปาเพะ อ่ะ
อย่าเอาความจริงมาพูด
พูดจริง
รู้
อืม
ชาตอปะตัก
ตอปะตัก
ยาวๆตึกตึก ตอประตักของซองวอน เก่งมากซองวอน
ได้เหรอ
อันไหนคือดอชดาอันไหนคือตอประตัก
อ๋อนี่
อันนี้อะไร
อันนี้
อันนี้อะไร
อันนี้ตอปะตัก
อันนี้
ตอปะ
ฮะ อะไรนะ
ตอปะ
ดอชดา
ตอชดา
ดอชดา
ตอชดา
ไม่เหมือนกันยังไง
นี้ มีอันอีก
อยาก ถูกต้องดอชดาไม่มี
อันนี้ อ๋อใช
แต่ว่าตอประตัก
่ เออ
มียักษ์
เข้าใจ
จำ
จำ
ต่อไปทอฐาน
ทอฐาน โอ้ถึงตอนนี้อยากมากที่สุดว้าว ช้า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  อื
ได้อยู่ได้อยู่
ม โอ้ย
ทอสันฐานมัน เดี๋ยวแพรเขียนให้ดูนะเขียนแบบนี้
แค่ดูอันนี้ไปเขียนไป
ดูจะได้เขียนเป็น ชะ ทอสันฐาน
โอ้ย
โอ้ เหมือนจะ มีรอจุฬาอีกตัวหนึ่งอยู่ข้างๆทอสันฐานเลยนะทุกคนนะไม่เป็นไรเดี๋ยวแพรสอนบ่อยๆเดี๋ยวสอนบ่อยๆต่อมา
ติ๊ก
ทอนามุนโท นางมุนโทแปลว่าอะไรเงี้ย
รู้สึกเบื่อมาก
เบื่อ
อ่ะใช่เอาตกใจ <laughs> นึกว่า ดู
ทอมุนโทเป็นชื่อ ผู้หญิงชื่อมนโท
ชื่อจริงๆคนนี้ชื่อมนโท
นี่ไงนี่คนนี้มนโท มนโท
จริงเหรอ อันนี้คนนี้ชื่อแพ้แปลก
ใครตั้งวะทุกคน
แปลกจังเลย
มนโทติงติงตริงมนโทใส่ชฎา ติงติงตริงเข้าใจไหม
เข้าใจ โอ้ที่เกาหลี คำเกาหลีไม่มีเปล โอ้ มีเปล
มีเพล
โอ้ใช่มีเปลแปลกจังเลย
ไม่เป็นไรมนโท
พี่ก็ไม่รู้หรอก
ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้ย คนไทยไม่ใช่ไม่ใช่คนไทย
ได้
เฮ้ย หัวใจ
ทอนามุนโทต่อไปทอผู้เฒ่า
คนนี้ชื่อผู้เฒ่าเหรอคนนี้ชื่อผู้เฒ่าเหรอ
ไม่ใช่ชื่อผู้เฒ่าผู้เฒ่าแปลว่าคนแก่อายุเยอะ
เฒ่า พวกเขา
ผู้เฒ่า
ผู้เซี่ยวผู้เศร้า ผู้อาวุโส
ผู้อาวุโส
ไม่อันนี้
ใช่ใช่ใช่ ผู้เฒ่าผู้เฒ่าถือไม้เท้า
อันนี้
ผู้เฒ่าผู้เฒ่า ผู้เฒ่าเห็นไหม เห็นคนแก่ยังไม่ถึงครึ่งเลยเร็วๆไปเลย ทอผู้เฒ่าซองวอนไหนซองวอนลองเขียนในนี้รอบนึงสิ ทอผู้เฒ่าลายมือซองวอนนะคะทุกคน
อ๋อ
สวยสวย
อ๋ออันนี้สวยกว่า
เก่งมากเก่งมาก
ขอบคุณครับ
ต่อมานอนเนน
นอนเนนอ๋อ
เด็กๆโกนผมเป็นเนน
อ๋อ ใช่
ผู้ใหญ่โกนผมเป็นพระ
พระเด็กๆเด็กเออ
พระเด็ก เรียกว่าเนนเนน
เนน เนน
เนน
เนน
เนนอยู่ที่ไหน
อยู่วัดอ๋อ
ถูกต้องถูกต้องถูกต้องซองวอนอยากเป็นเนนไหม
อยากไป
อุ้ยอยากเป็นเนนเหรอ
อยากไปแต่ไม่อยากเป็น นี่เนน
เนน
เออ
นอเนน นอเน
นอนเนน
น โอเคโอเค
ทำ
오늘 썼는데? 아!
โอ้ sorry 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 โอ้โหขอโทษครับอันนี้이렇게นี่
아니
โทน คือเคี้ยวผิดเคี้ยวตักตักกะยับ ปากกาปากกา ปากเคี้ยวปากกาผิดก็เลยเออนี้ หก หกเข้าใจไหม
นี่คืออะไรแล้วนี่คืออะไร
นี่ตรงนี้ไม่เหมือนกัน
อันนี้เรียกว่า
กอไก่กอไก่
นอนเนน
นอนเนน
นอนเนนแล้วนี่อะไร
นอนเนน นี่ตรงนี้อันนี้
นี่คืออันไหน
อันนี้ต้นไม้
เรียกว่า
ป่า
ชอกระเชอ
ชอกระเชอตอกระเชอ
ชอกระเชอ
ชอกระเชอ นอนเนนชอกระเชอนอนเนนตอนเนนนอนเนนชอกระเชอโอ้โห
โอเคดอเด็ก
อะไร
ดอเด็ก
ตัวเด็ก
ดอเด็ก
เพ่ 아 진짜 능하이 찡찡
ใกล้หมดแล้วใกล้หมดแล้วเนอะดอเด็กดอเด็ก
ผู้เซี่ยวผู้เศร้า รู้สึกตัวมา진짜 능하이 찡찡
รู้จักเด็กใช่ไหมเด็กเด็ก
เด็กๆเจน
กี่ เจนเด็กอ่ะไปดอเด็ก
โอ้สวย
เก่งมากดอเด็กอันนี้ง่ายง่ายตอเต่าเต่า
อันนี้ไงกว่า เต่า
เต่า ต่อเต่าเก่งมากไม่เหมือนกันยังไงดอเด็กต่อเต่า
ตูด ไม่เหมือนตรงนี้ ตูดไม่ตูด
โอเคจ้ะต่อไปทอถุงถุงแปลว่าอะไรถุง
นี่ถุงใส่
ใช่ถูกต้อง
ที่ใส่ โอ้เก่ง
อย่างนี้ มีปากนะอันนี้ออกมาอันนี้เข้าไปโอเค
ทำไม
ออกมา นี่เข้าไป ไม่เป็นไรได้เหมือนกันอ่ะเหมือนกันเหมือนกันได้ก็ได้นี่ก็ได้ค่ะ
อ๋อติ้งตองติ้งตอง
ทอทหาร ทอทหาร
ทอทหาร
ทอทหาร
ตรึ
วันทยาวุฒิทหารแบกปืน
แบกปืน
โบกปูน
โบกปูน
ไปโปะตึก
ไปโปะตึก
ทหารแบกปืนโบกปูนไปโปะตึก
ยาวขนาดนั้น
ทหาร
ทหารอ๋อ
ทหาร
โอ้ย
นี่ง่ายนี่ง่าย สองวันแล้วนี่คืออะไรนี่คืออะไร
โซนเรียนเร็วเหรอ
เรียนแล้ว ชื่อ
ผู้หญิง
ชื่อผู้หญิงชื่อว่า
ชื่อว่า
มนโท
มนทนา
มนไม่ใช่มนทนาฮอมนโท
ทมนโท
ทอทหาร
ทหาร
ทหารแปลว่า
เราเธอ
มนโทแปลว่า
ดึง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 
ชื่อผู้หญิง
ชื่อผู้หญิง
อ่ะ
มนทนา
ฮะ
อ๋อธนา
ฮะ
โอ้ย ไม่มี โอซาราฮุด
ทอทหาร
ทหารทหารโอ้สองติ๊งตรงมากต่อไป
ทอทง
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 ทอทงโอซองวอน next
นัว
นอหนู
หนู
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 ใช่หนู
หนู
นี่ก็หนูหนูอยากได้อ่ะหนูอยาก
โอ้เขาไม่ชมหนูเขาไม่ชมหนู
หนู
มีไหม มีไหม
นอหนู
นอหนู
บอใบไม้
บอใบไม้
ใบไม้ นามูนิบ
นามุนิบ
ใบไม้
ใบไม้
อ่ะยาวเกินไปถ้าซองวอนยาวจะเป็นปอปลา
ยาว อ๋อจริงเหรอ
อ่ะอันนี้บอใบไม้ บอใบไม้ ปอปลา ปอปลา ปอปลาถูกต้องใช่ next พอพึ่ง
พอพึ่ง
พึ่ง
พึ่ง ไอ้ยา
สวย พอพึ่งสวยนี่คืออะไร นี่คืออะไร
นี่คือจาน
ฝา
ฝา
ฝานี่ฝานี่ปากกา
ปากกา
นี่ฝา พอ
พอผา
พอพึ่ง
พอพึ่ง พอฝา
ฝอฝา
ฟอฝา
สนุกไหมพอพานพาน
พาน
นี่ชื่อแพรแพรพาน
ง่าย
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วจบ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 
โอเค
ใกล้จบแล้ว
โอ้
พอพานตัวข้างๆเลยนี่คืออะไร
โอ้
ฟัน
ฟัน
for fun
ฟันฟัน
for fun
for fun พอพัน พอฟัน ฮะ
กลายเป็นพอฟันไปแล้วอะพอพาน
พอพาน
for fun
for fun
ฉาพอสำเภา
พอสำเภา
สำเภาแปลว่า
เรือ
ใช่เรือสำเภา
เรือสำเภา
อ๋อ พอสำเภาของซองวอนโอเคโอเคเก่งมาก next
หมา
มอม้า
สวย
มอม้า อ่ะนี่อะไร
หมาหมาหมา
มอม้า
หมอหมา
เนี่ย
เรียนอะไรหรอจริง
นี่
อ๋อหนูนอหนู
นอหนู
นอหนู
มอม้า
นอหมา
นอหนูคล้ายๆกัน
นอหนู ต่อไป
ยอยักษ์
ยากยากจริงๆยาก
อันนั้นยาก
ยาก
อันนี้ยักษ์
ยาก
ยักษ์
ยาก
ยักษ์
ยัก
ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็ก
ยักษ์ลายยักษ์ลักเล็ก
ยักษ์เล็กไล่ยักษ์ใหญ่
ยักษ์เล็กยักษ์ลักลาย
ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็กยักษ์เล็กไล่ยักษ์ใหญ่
ยักษ์ลักเล็ก
อ่ะยอยักษ์ ยอยักษ์ซองวอน
ยาก
มันจะบิดเบี้ยวไม่เป็นไร
ยาก
ค่ะ
เรือ
รอเรือ
โอ้
เรือ
รอ
เรือ
เรือ
รอเรือ
รอเรือ
อันนี้สวยนี่รอเรือสวยรอเรือสวยเก่งมากค่ะลอลิง
ลิง
ลิง ลิง
สาธิตกล้วยกล้วยชอบกล้วย
ลิง ลิง ลิงกินกล้วย
ลิงกินกล้วยกล้วย
กล้วย
กล้วย
โอเคสวยสวยสวยลอลิงสวยชา next วอแหวน
วอแหวน
แหวน
แหวน
โอเค next สอสาลาสอสาลา
โซซาลา
สอสาลา
ซาลา
สาลา
ซาลา
สอสาลา
โซซาลา
นี่อะไร
ควาย
คอควาย
ควายคอควาย
คอควาย คอควาย
คอควาย
นี่
ซาลาโซซาลาควาย
สอสาลา
ทำไม
คอควายคอควาย
เรียนอยู่ คอควายซาลา
สอสาลา
โซซาลา
ชา next สอฤาษี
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 สอบฤาษี เออแหละอะสอฤาษี สอฤาษี
อ่า
ถูกต้องค่ะต่อมาสอเสือ
โซเสือ
เสือโฮรังนี่ เสือ เสือ
เสือ
ยาวๆหน่อยยาวๆเสือและอันนี้อะไรนี่อะไร
ยาวๆลอลิง
ลิงแปลว่า เสือแปลว่าเสือ โฮรังนี่วอนซุงี้
원숭이
next หอหีบ
허히
หอหีบซองวอนโอเคโอเค หอหีบแปลว่าหอหีบ
상자
สั่งจ้าโอเค next รอจุฬา
러 줄라
รอจุฬา
러 줄라
จุฬาแปลว่าจุฬายอน
연 연
ยอน
연 어
อ๋อรอจุฬาทำไมถึงเป็นแบบนี
어, 키아 살랍 키아 살랍
้
오, 키아
ยาวไปไหม ยาวไปไหมออ่าง
ออ่าน
ออ่าง
ออ่าน
ออ่าง
ออัง
น่ะ ก็เลยนี่ดูออ่าง
เป็ดหมดแล้ว
ออ่าง
ออ่าง
ยกโจ้
ยกโจ
เทยา
เทีย
อ่าง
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 ซออ่างอาบน้ำ
อ่างอาบน้ำโอ้
สวยออ่าง
เฮ้ย ออ่าง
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 ชาตัวสุดท้าย เหมือนกันฮอนกฮูก
ฮอนุคู่ เฮ้ย ตะคลิป ว้า
ถูกต้อง
ว้า จบแล้ว
เย้44ตัว
ก็หอ ควายคน งองูจานเฮ้ยข้างช่าง เฮ้ยต้นไม้ ผู้หญิงหมวก ชื่อผู้หญิง อ๋อ คนแก่ ศัตรูศัตรูศัตรูไว้ศัตรู
เดี๋ยวจะค่อยๆให้ดูวิวัฒนาการกอไก่ถึงฮอนกฮูกซองวอนกันนะคะทุกคน
ให้ดูที่ซองวอนพูดเก่งครั้งหน้า
เดี๋ยวเราจะส่งซองวอนไปแข่งกอไก่ถึงฮอนกฮูกกับเจนด้วย ยังไงฝากติดตามชมกันเยอะๆนะคะทุกคนแล้วมาเจอกันในตอนหน้าค่ะ
ตั้งใจให้ซองวอนเยอะๆหน่อยครับ
สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แพรด้วยนะคะอันยอง
อันยอง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ